เขาบอก iPhone Series สิบสอง เนี่ย คมจริงเหรอ ปาดคอเข้าไหม ดูด้วยกันเลย มาอ่า สวัสดีครับผม พบกันแล้วนะครับกับพวกแบงค์ครับผมนะครับ เขาบอกว่า iPhone Series สิบสอง ครับ ที่เป็นขอบเหลี่ยมนะครับ คมจนปอกผลไม้ได้เลยนะครับ คมจนตัดกระดาษได้นะครับ หรือคมจนบาดมือได้ครับ แต่วันนี้ผมจะบาดเนื้อให้ดูเลยครับผม จะมาถูคอให้ดูครับผมว่าเข้าไหม ซึ่งผมยังไม่เคยลองเลยครับผมนะครับ มาดูความคมของมันกันนะครับ ตอนนี้ถ้าใครเสียวๆเนี่ย ต้องปิดเสียงนะครับ เสียวมากๆครับผมนะครับผมจะถูนิ้วอย่างนี้เลย
เนี่ยครับถูอย่างนี้เลย เห็นไหมถูก่อนเลยอ่า
นี่ไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะครับ นี่ของจริงถูกของจริงเลยครับผมอ่าแล้วก็นี่ครับ ปาดเลย นี่ครับปาดอย่างนี้เลย สุดท้ายนะครับผมนี่ครับ เอาขอบด้านไหนดี ขอบด้านไหนดี เห็นไหม
ใครเสียวนะครับต้องต้องกดผ่านเลยนะอ่า
ซึ่งผมบอกเลยนะ เท่าที่ผมถือนะ มันไม่ได้คมอะไรขนาดนะครับ ไม่คมเลยนะครับผม ขอบที่มันเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเขาลบเหลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ ไม่มีการที่ว่าจะบาดได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ตามนะครับ เท่าที่ผมใช้นะ แต่ว่าพวกปุ่มอ่ะ พวกปุ่ม volume อ่ะ หรือปุ่ม power ที่มันสูงออกมาเนี่ย ตรงนี้ไม่แน่ครับผม เพราะว่าตรงปุ่ม power ครับผม เอ้ย ปุ่มสั่นนะครับ หรือปุ่ม power ด้านเนี้ย มันอาจจะมีในส่วนที่คมบ้างนิดหน่อยครับผม ตรงนี้ถ้าโดนขูดเนี่ยไม่แน่เหมือนกันครับ แต่ยังไงแล้วแต่ครับผม จะขูดจนเลือดออกเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากครับผม เพราะว่า เนี่ยผมถูให้ดูเลยเนี่ย นี่เอาปุ่มตัวสั่นเลยครับที่คมที่สุดในเครื่องนะเนี่ยครับถูเลยนะครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้น ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเขาพูดนะ ถ้าใครซื้อแล้วอ่ะ ก็มาบอกข้างล่างด้วยครับ ว่าโดนบาดไหมอ่า ก็เจอกับเนี่ยครับสิ่งที่ทุกคนไม่มั่นใจครับ ผ่านเพจHoukandBankได้ครับผม หรือว่า YouTube Channel ครับ ใครสงสัยอะไร อยากให้พวกเทสอะไรครับ บอกได้เลยครับผม จัดให้ครับผม ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยครับผม เจอกันครับในครั้งหน้า ไปก่อนครับ สวัสดีครับ